โอเค เมื่อกี้เราเรียนข้อที่ หนึ่ง ไปแล้วเนาะสำหรับ grammar part ที่ หนึ่ง ในบทที่ สิบสาม เรามาต่อกัน part ที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง กันเลยนะครับผมสำหรับ grammar ก็ ขอเสนอ grammar ที่ว่าด้วย adjective หรือ verb นะครับผมตัดดาทิ้งตามด้วย 기는 하지만 ก็ มันก็เป็น verb หรือเป็น adjective นี้นะแต่ อยู่นะแต่ว่าอ่ะเห็นไหมจีมันมันจะมีความแบบแต่ว่าเนาะอะไรแบบเนี้ย ก็คือ adjective หรือ verb นะครับตัดดาทิ้งแล้วก็ตามด้วย 기는 하지만ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับผมตัวอย่างคุณ A นะครับผม 지금 살고 있는 집은 어때요 ก็คือช่วงนี้เนี่ยนะบ้านที่อยู่อาศัยอ่ะอันนี้มาจากคำว่า 살다เนาะ 살고 있 กำลังอาศัยอยู่อันนี้ก็ขยายอีกนึงเอ่ออีกขยายแบบชิปอีกทีนึงบ้านที่กำลังอาศัยอยู่ ตอนเนี้ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นไงประมาณนี้นะครับผมคุณ B ก็ อ่ายอกกีอ่ะสถานีรถไฟฟ้ายอกกีคากาวซอ เอ่อใกล้ สถานีรถไฟฟ้าก็เลยพยอนฮากินึนฮาจิมันก็อ่ะสะดวกสบายนะแต่เห็นไหมมันจะมีความว่าแต่ จม อ่าชีกือซออ่ะไม่ใช่ชีกือรอวอโยก็คือมาจากคำว่าชีกือรอบตานะครับผมแล้วมันพีอึบมันถูกตัดไปนั่นเองอันนี้มันมาจากคำว่า รากศัพท์ของมันก็คือชีกือรอบตาอึบนะไม่รู้ผมเขียนแบบคือใช้นิ้วเขียนอะมันลำบากอันนี้เป็น อ๋อเป็นซังคียอกนะครับ เป็นอย่างเงี้ยสองตัวเออประมาณนี้นะครับผมชีกือรอบตาก็คือหมายถึงว่าแบบ อึกกระทึกวุ่นวายแบบหนวกหูแบบอะไรแบบเนี้ยแต่ก็คือบ้านบ้านที่บ้านที่ไปอยู่อ่ะเป็นไงบ้างก็คือเออใกล้สถานีนะอ่าสะดวกนะแต่ว่าอ่าแบบออกจากอึกกระทึกคึกโครมไปหน่อยก็ด้วยความที่แบบมันอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเนาะเออประมาณนี้มันอาจจะอึกกระทึกคึกโครมหน้าหนวกหูไปหน่อยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้างล่างนะครับผมประโยคแรกเนาะประโยคแรกก็จะเป็น 이 식당은 음식이 맛있기는 하지만 값이 비싸요 ก็คือร้านอาหารร้านนี้เนี่ยนะอาหารเนี่ยอร่อย แต่อะไรราคาแพงค่ะ โอเคประโยคสองนะครับผมประโยคสองก็ ตัวอย่างในเนี้ยมันก็จะมีทั้งคำถามแล้วก็คำตอบข้างล่างนะครับผมเรามาดูคำถามกันก่อนคำถามเนี่ยเฮียนชี ต๊อกบกกีโชอาแฮโยอ่ะคุณเฮียนชอบต๊อกบกกีไหมคะทีนี้คุณเฮียนเขาก็ตอบนะครับผม ขากึมอ่ะบางครั้งขากึม먹기는 하지만 좋아하지는 않아요 ก็คือ ก็เอ่อบางครั้ง ก็กินนะก็คือบางครั้งกินนะแต่อ่ะบางครั้งกินนะแต่ทำไมแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะชอบแต่ก็ไม่ใช่ว่าชอบนะอะไรประมาณนี้ก็กินบางครั้งอะนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าชอบ อืมอะไรแบบนี้นะครับผม